ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิม ก็ได้มานำเสนอนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ <coughs> ความยาวเก้านิ้วนะครับ ใบอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ ความสวยความงามนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับวันนี้นะครับ เรามาดูเล่มแรกกันนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ มีดยุบกลางนะครับ มีดยุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ มีดยุบกลาง ด้ามงา นะครับฝัก งาอย่างนี้นะครับ <coughs> แต่ถ้ามีด ยุบต้นนั้นนะครับจะ ไร้รูปแบบนะครับ ส่วนมากจะด้ามไม้ฝักไม้เยอะนะครับ มีดยุบต้นๆนะครับไร้รูปแบบ นะครับ แต่ถ้ามีดยุบกลางนี่นะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ โดยคณะกรรมการของทางวัดนะครับ ว่าวัด หนองโพนะครับต้องมีเอกลักษณ์ เป็นของตัวเองนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับจะต้องมี แหมแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแหมรัด กลั่นมีดนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแหวนนะครับ แหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้จะต้องเป็นนาค หรือไม่ก็เงินเท่านั้นนะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นะครับ ไปให้ช่าง ออกแบบนะครับ ทำขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าแหมเจ็ดเก้าบางเล่มก็แหมห้าเจ็ดอย่างนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เล่มนี้แหมเจ็ดเก้านะครับนะครับ ทำมาจากโลหะเงินอย่างนี้นะครับ นี่นะครับถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับสมัยนั้นนะครับ นะครับ ได้มีการประกวด นะครับศิลปะแต่ละช่างนะครับออกแบบกันขึ้นมานะครับ โดย แต่ละช่างนั้นนะครับจะต้องทำแบบนี้นะครับแล้วก็ ออกแบบกันขึ้นมานะครับ ตอกลาย นะครับทำ บางเล่มก็ ด้ามงาฝักไม้นะครับบางเล่มก็ ด้ามงาฝักงานะครับ นี่นะครับความสวยความงามนะครับก็ เรียกว่าก็เอารูปแบบนี้นะครับนะครับออกแบบกันขึ้นมาโดยช่างสอนนะครับ แล้วก็ช่างฉิมนะครับ ตีมีดขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกแบบลวดลายต่างๆนี้ขึ้นมานะครับ นะครับนี่นะครับ งาดูงาเก่านะครับแห้งสนิทแบบนี้นะครับ งานะครับสวยงามนะครับ ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับดูสวยงามนะครับ นะครับ ท่าน ผู้ใดได้ครอบครองก็ถือว่านะครับ ผู้มีบุญญารมีบารมีนะครับสมัยก่อนนะครับนะครับ นี่นะครับดูครับสวยงามนะครับ มีดเล่มนี้เป็นฝีมือของช่าง สอนนะครับตอกแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ละช่างจะออกแบบกันนะครับตอกลายนะครับ นี่นะครับการตอกก็ตอกสิ่วด้วยมือนะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ ลายกระหนก สวยงามนะครับนี่นะครับ ดูเหล็กนะครับออกแวววาวคล้ำๆเลยนะครับ นะครับเหล็กสมัยก่อนรุ่นเก่านั้นนะครับ จะมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่งเพิ่มความตามเชื่อความเชื่อของโบราณนะครับ นะครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นของมี เป็นมงคลนะครับ นะครับนี่นะครับเหล็กน้ำพีนะครับผสม ไปด้วยนะครับ นะครับ ถลุงผสมกับเหล็กนะครับ แข็งนะครับต้ม แล้วก็ทำเป็นเหล็กขึ้นมานะครับ นี่นะครับดูครับสวยงามนะครับนะครับเหล็กออกแวบแวบวาววาวเลยนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับนะครับ นี่นะครับความยาวของใบนี่ห้านิ้วนะครับนะครับมีดเล่มนี้นะครับความยาวห้านิ้วนะครับใบนะครับ ยาวรวมด้ามอยู่ที่เก้านิ้วนะครับนะครับ ท่านผู้ใดสนใจเอาไปครอบครองนะครับ ดูแลต่อนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับนี่นะครับ งาเก่าลั่นล้าวอย่างนี้นะครับนะครับสวยงาม นาคแวววาวเลยนะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งเล่มนะครับ เป็นฝีมือของช่างสอนนะครับนี่นะครับ คราวนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับ สวยงามไม่แพ้กันนะครับดูครับ นี่นะครับ มีจุดกลางนะครับถูกวางรูปแบบขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับงาเกา นะครับ ลั่นล้าวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลายข้าวหลามตัดอะไรเขาเรียกนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับแม้เจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับ นะครับทำมาจากเงินเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ วัสดุเหล่านี้นะครับนะครับ ลานเงินลานทองแถวพยุหะนะครับ นี่นะครับ งาฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเหมือนกันนะครับโอ้โหนะครับ แม้เจ็ดเก้าตรงนี้ก็มีเจ็ดเส้นนะครับ ตรงนี้มีเก้าเส้นนะครับนะครับแล้วก็สังเกตเส้นที่แปดอย่างนี้นะครับนะครับ ลูกศรป้องอ้อยชัดเจน นะครับ รอยเชื่อมอย่างนี้นะครับ ปลานีตนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ ความยาวรวมด้ามเก้านิ้ว ใบก็อยู่ที่ห้านิ้วนะครับ นะครับ สวย สมบูรณ์นะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับมีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ มีจุดกลางนะครับ ดูงานะครับ สวยนะครับงาโล่งโปร่งนะครับ แห้งสนิท ทันยุบหลวงพ่อนะครับ นะครับ ทันยุบหลวงพ่อนั้นก็คือนะครับ ทันยุบหลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับนี่นะครับ นี่ ลายน่องสิงนะครับ ฝีมือตอกโดยช่างฉิมนะครับนี่นะครับ เล่มตะกี้นี้ช่างสอนนะครับเล่มนี้ช่างฉิมนะครับ นะครับทั้งสองฝั่งลายน่องสิงนะครับโอ้โหนะครับ สมัยนั้นนะครับ ช่าง ฉิมท่านนี้นะครับได้รางวัลที่หนึ่งนะครับที่ออกแบบ นะครับเป็นมีดยุบกลางนะครับ ช่างฉิมได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ตีให้กับทางวัดหลวงพ่อเยอะที่สุดนะครับมีดนะครับ มีสองช่างนี่แหละครับช่างฉิมกับช่างสอนนะครับ นะครับ นี่นะครับลายกนกดอกไม้สวยงามแบบนี้นะครับที่ท่านได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ ดูเหล็กนะครับ นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับ เจ้าของเขารักษาอย่างดีนะครับ นะครับดูสวยครับ ลาย น่องสิงนะครับ สามร่องเลือดแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็ในร่องนี้นะครับการตอกการเซาะด้วยมือนะครับก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ขาบไข่ขึ้นมาเกาะจาก ธรรมชาตินะครับ นะครับดู การเข้าคลั่งมีดนะครับ แน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ ดูงานะครับ นะครับงาเก่านะครับฉ่ำมันน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับ อืม สวยจริงๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับ สามร่อง หรือว่า เสมาใบโพของช่างสอนนะครับ น่องสิงของช่างฉิมนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับนี่นะครับ ใบนะครับ เล่มนี้นะครับ ห้านิ้วขาดนิดหน่อยนะครับ นะครับขาดอยู่เซนสองเซนนะครับ ขาดบ้างเกินบ้างนะครับจะไม่เสมอเสมอกันนะครับนะครับมีดแต่ละเล่มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ พกงาพาไปไหนมาไหนสะดวกปลอดภัยนะครับนะครับ พุทธคุณนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับเอาไปเสริมบารมีนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อคลิปทั้งหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ความสวยความงามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับ ท่านที่ จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับ ให้คำชี้แนะอะไรก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ